ตกลงได้ผลไหม
ชัวร์พี่จิ้ม
ชัวร์เหรอ
นี่ ยื่นหน้ามายื่นจมูกมาด้านยังงานโอ้โห
จริงดิ
นี่แหลมเลย
ไม่ถึงจะมีน้องสาวแสนรู้ขนาดนี้ขโมยเข้าบ้านทำไง ดีมาก
ไม่ใช่แมวจิ้มนี่
ต่อไปเราจะมีสิวเสี้ยนแล้วเว้ย
แปะดี
อ่า
นี่ทำ
เชื่อมา
เอาให้แน่นเยอะฮะ
อะไรกันนะคะ
อ้าวนี่อะไรคะพี่จะแปะสิวเสี้ยนมีอะไรล่ะคะมีปัญหาอะไร
เออ
ก็สิ่งที่พี่ทำมันผิดนี่คะเอาความรู้ผิดๆไปใส่คนอื่นได้ยังไงคะ
เอามาใส่ได้ไงเนี่ย
โอ้ยผิดตรงไหนพี่นี่กูรู้เลยเรื่องความสวยความงามเนี่ย
หยุด พี่ต่างหากที่ไม่ต้องเถียงหนูเพราะการทำแบบนี้มันทำให้รูขุมขนกว้างด้วงเข้าไปอยู่พี่เห็นจมูกพี่ไหมดูจมูกพี่เป็นตัวอย่างพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงทำ
อุ้ยรู
พี่พี่จอยพี่
กับคนอื่นไม่ถูกต้อง
ขนกว้าง
พี่จอยพี่จอย
น้องเอ๊ะน้องเอ๊ะค่ะน้องเอ๊ะค่ะ
ค่ะค่ะอะไรคะ
ลูกค้ารังแกพี่ค่ะ
ใช่พี่เป็นพยาน
อุ้ย ใครทำอะไรพี่จอยคะไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวเอ๊ะจัดการให้ใจเย็นนะคะ
ขอบใจมากน้องเอ๊ะ
ไปจัดการเลย
โทษนะคะ
เอาเลย โดนแล้ว
แพ
พี่เอ
ง
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอา
พี่จอยไปทำอะไรน้องเขาอะคะ
ดีกันซะงั้น เอา
เมื่อกี้บอกจะจัดการให้พี่ไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนแพงแพงเป็นไงบ้างเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
นี่คือจะบอกว่ารู้จักกันสนิทกันค่ะเล่นละครด้วยกันบ่อยแล้วก็แพงเขาเป็นคนน่ารัก
อ๋อเหรอ
เคยตบกันในละครเหรอ
มาก ไม่ไม่ไม่คือในจออาจจะร้ายแต่ตัวจริงน่าสงสารไม่เคยเถียงใครเป็นคนที่แบบใครพูดอะไรก็ปล่อยวางไม่เคยอะไรเลยน่า
เหมือนในละครเลย พี่เชื่อดีไหมเนี่ย
เหรอ
สงสารจริงๆไม่ถ้าแบบคนที่อวดรู้อะไรเงี้ยเขาอาจจะมีแบบแก้ไขได้บ้าง
อืม
เอาจริงดิ
นะอาจจะเถียงบ้าง
อันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าแพรไม่ชอบคนที่เอาความรู้ผิดๆไปใส่คนอื่น
เออ อ้าวที่ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะคะ
ไปผิดอะไร อ้าวพี่แค่แปะสิวเสี้ยนนะพี่ผิดตรงไหน
เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า พี่จอยเนี่ยเอาแผ่นแปะสิวเสี้ยนไปแปะจมูกพี่จิ้มซึ่งเป็นวิธีที่ผิดวิธีนี้เป็นการแก้ที่ปลายเหตุค่ะยังไงมันก็ต้องกลับมาเป็นอีก
นั่น
โอ้ใช่ใช่ใช่แล้วเอ๊ะเคยได้ยินว่ามันจะทำให้รูขุมขนเนี่ยมันกว้างขึ้นด้วยนะคะ
เหรอ
นั่น
แต่พี่เป็นกูรูเลยนะคะเรื่องความสวยความงามพี่ว่าอย่างเงี้ยใช่
ยังจะกูรู้อีกเหรอ แล้วงี้ถ้าเกิดพี่ขี้เหร่ไปใครรับผิดชอบพี่รับไม่ได้นะพี่ต้องเป็นคนรับรองลูกค้าด้วยถ้าเกิดลูกค้าเห็นพี่ขี้เหร่พี่จะทำไงพี่ทำไงดีเอ๊ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่จิ้มใจเย็นค่ะเอว่าไอเรื่องแผ่นแปะสิวเสี้ยนเรื่องสิวเสี้ยนอย่างเงี้ยถ้าอยากรู้ว่าดีหรือไม่ดียังไงไปถามคุณหมอดีกว่าคุณหมอจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องเราได้และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอแยมแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณ
ใช่
สวัสดีค่
หมอ
สวัสดีครับ
ะ
คุณหมอคะหนูมีเรื่องมาฟ้องค่ะพี่จอยเนี่ยเอาความรู้ผิดๆไปให้พี่จิ้มเขาบอกว่าการแปะแผ่นขจัดสิวเสี้ยนเนี่ยเป็นวิธีรักษาสิวเสี้ยนจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ อืม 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 อืมก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะสิวเสี้ยนเนี่ยก็เกิดจากการขับออกมาของไขมันตรงต่อมไขมันของรูขุมขนแล้วก็มีสิ่งสกปรกเศษเซลล์เสื่อมสภาพมีการรักษาหลายวิธีนะคะตั้งแต่การทายาจำพวกกรดวิตามินเอถ้าทามากเกินไปก็จะมีผลข้างเคียงคือจมูกลอกผิวลอกได้
ค่ะ
อ๋อ
การแปะแผ่นสิวเสี้ยนเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะผสมสารเคมีหลายชนิดนะมีน้ำหอมมีกลิ่นมีอะไรเยอะแยะก็ทำให้เกิดสิวอักเสบหรือผิวหนังอักเสบตามมา
อ๋อใช่มีน่าเห็นบางคนพอแปะเสร็จปุ๊บมันเหมือนขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเหมือน
ใช่
อืมใช่ใช่ค่ะ
สิว อักเสบขึ้น
อืม
เอาแล้ว
เออ
ค่ะ
ทำทำแบบนี้มันผิดวิธีเหรอคะ
ไม่ได้อยู่ในความควบคุมของแพทย์ บางคนก็ระคายเคือง บางคนก็อาจจะไม่เป็น ทีนี้เนี่ยตามคลินิกก็จะมีการมาสก์หน้าเพื่อลดการระคายเคืองของผิว ปิดรูขุมขนอะไรต่างๆ
อืม
ก็สามารถทำในคลินิกได้
ถ้าอย่างเงี้ยพี่จิ้มเขากังวลเรื่องสิวเสี้ สี้ยนนี่มันรักษาที่ถูกต้องมันคือยังไงคะ
อืมก็มาพบแพทย์เนาะเอ่อให้ยานะคะละลายสิวเสี้ยนนะคะทาเป็นประจำก็จะเอ่อทำให้ตรงรูสิวเสี้ยนเนี่ยไม่เป็นขนาดใหญ่หรือว่าเป็นสีดำมาก
ค่ะ
แล้วก็มาทำทรีทเมนต์อืมใช่ค่ะ
นี่ผมต้องมาหาคุณหมอเป็นประจำเหรอครับ
ค่ะก็มาทำทรีทเมนต์เนาะสัปดาห์ละหนึ่ง
คุณหมอพูดเองนะ
ถ้า
ครั้ง
เออ
มันไม่ได้ก็เอาออกไปเลย
ว้า
พี่จิ้มคะพี่จิ้ม
ยโอ้ยฉันจะฆ่าแก
อะไรเจ๊ โอ๊ยเอ้าก็ทำไมล่ะ
พี่จิ้มคะพี่จิ้ม
ครับผม
ค่ะ
ฮะเอ้า
ทำไมเปลี่ยนเร็วขนาดนั้นน่ะ
เปลี่ยนอะไรฉันก็เป็นอย่างนี้แหละใช่ไหมครับผม
ไม่ใช่อะค่ะใช่เลยเอาเดี๋ยวขอบคุณคุณหมอกันนะคะคุณหมอขอบคุณนะคะเอ๊ะต้องเคลียร์
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้